สวัสดีครับผมพบกับผมครับช่อง คม.นะเกษตรท้องถิ่นขอบคุณทุกการรับชมทุกการรับชมคือกำลังใจผมก้าวเดินต่อไปครับมื้อนี้ครับติดตามรับชมเนื้อหาสาระดีๆนำกันภายในคลิปเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับผม อ่าสวัสดีครับพี่น้องพิกัดผมยืนครับบ้านกว้างตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร อ่าคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นถามเข้ามานะครับเนาะ อ่าเพิ่นจะฮู้อยู่หรอกครับเนาะ เพิ่นถามมาเกี่ยวกับระบบการให้น้ำในนาหญ้า ว่าเพิ่นกระบวนการของเพิ่นจังไดเนี่ยเนาะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าการระบบน้ำมันมีอยู่ สองระบบนะครับ ระบบหนึ่งคืออาศัยน้ำจากธรรมชาติ หน้าฝนก็จะใส่น้ำจากฟ้าจากฝนนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่หญ้าละครับเพื่อให้ความเจริญงอกงามเพิ่นสอง ใส่น้ำจาก คลองธรรมชาตินะครับ ซึ่ง กรมชลประทานเพิ่นได้ แจกจ่ายพี่น้องเกษตรกรนะครับ พี่น้องเกษตรกรนำมาใส่ในการ ให้น้ำแก่ผลผลิตด้านหน้าหญ้านะครับ นั่นก็คือแม่น้ำกวงนะครับเพิ่นจะปล่อยน้ำพันน้ำออกมาให้ใส่แต่จะปิดเปิดเป็นเวลานะครับเนาะ ต่อไประบบน้ำที่คนเขาสร้างขึ้น ผมจะมาขอความรู้จากเกษตรกรผู้เพิ่นหู้เพื่อนหัวชีพพี่น้องรับทราบและจะคอยทยอยทายไปแต่ละสวน ให้พี่น้องได้รับชมใครขอสงสัยนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อพี่น้องคิดอยากเฮ็ด เชิงเกษตรนาหญ้า กับมันไผครับสวัสดีลุงอ้วนเฮาคือเก่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเด้อลุงอ้วนเด้อครับผมสวัสดีครับผมเพิ่นก็ทำงานแต่รบกวนลุงเพิ่นอีกแล้วครับ อ้าวระบบน้ำที่ท่านต้องเตรียมเนาะ ระบบน้ำห้องใส่น้ำบาดาลเนาะลุงอ้วนเนาะ
ใช้น้ำบาดาล
ครับผมน้ำบาดาลเด้อชัดเจนเลยพี่น้อง เจาะความลึกที่ประมาณ บ้านเฮาประมาณ
สิบสองเมตร
สิบสองเมตรเนาะครับ แทบจะทุกสวนเพราะพื้นที่แถวนี้มันจะเป็นที่อุ้มน้ำนะครับเนาะ อ่ามันมีแม่น้ำกวงเขาอยู่ใกล้การเจาะ เน้นย้ำว่าการเจาะมันแล้วแต่พื้นที่เด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่จังหวัดอ้างอิงจาก มัดกวงนะครับสวนหญ้ามัดกวงนะครับผมเจาะลึกสิบสองเมตรเนาะลุงอ้วนเนาะ ก็ใส่ปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นมานะครับผม ปั๊มเขาใส่จากแรงลุงอ้วน
สองแรง
ให้ดีอยู่ประมาณสองแรงเนาะแรงขับจะแห้งเนี่ยพี่น้องครับผม สองแรงนะครับผม
สองแรงสองนิ้ว
ว่าสองแรงสองนิ้ว ครับผม กับร้านขายอุปกรณ์พวกนี้เพิ่นก็ถามเพิ่นได้นะครับเนาะเวลาเขาไปซื้อเพิ่นก็บอกแนะนำได้ครับสองแรงสอง
ไอ้ก็มีเบิดนั่นละ
อ่า แล้วก็ท่อเมนเขาใส่ประมาณเท่าไหร่ลุงหวน
พอแม่นแย่ก็นิ้วเคิง
ครับผมต่อครับสิ่งพี่น้องต้องเฮ็ดก็คือเจาะบาดาลนะครับ ก็ทั่วไปก็จะมีรถเพิ่น อ่าแต่ละบ้านจะมีหน่วยงานเจาะบาดาลนะครับ อ่าเป็นรับจ้างเจาะบาดาลอ่าตัวนี้ผ่านเชียเนาะครับเนาะ ให้จ้างเพิ่นมาเจาะแต่ว่านะครับอันดับแรกต้องมี ปั๊มนี่แหละครับผม ปั๊มสองแรงนะครับสองนิ้วนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ แล้วก็จะเดินท่อเมนไป ที่ผมแนะนำเดินท่อเมนไปใน ในหน้ายานะครับผมที่เห็นเสาตั้งอยู่นั่นคือเสาพวกสติกเกอร์แล้วครับ ท่อสีหุ่นเอามาเบิ้งครับตามเนาะตัวนี้เชี่ยนะครับเนาะต้องเจาะบาดาลก่อน ปั๊มก็ใส่ความดันประมาณสองแรงครับจะให้น้ำแห้งแล้วก็ทั่วถึงดีนะครับ น้ำจะปล่อยได้แรงเมื่อเวลาปล่อย จะทำให้ อ่าความดันน้ำแรงนะครับ น้ำจะได้ทั่วถึงหญ้าเฮาแล้วครับจะได้ เร็วแล้วครับจะได้แรงแล้วเอาสรุปง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ เนาะมา ต่อนี้ครับ นี่คือเสาแต่ละเสานะพี่น้อง พี่น้องเห็นเนาะครับเนาะเสา ที่ซี่ขึ้นแต่ละเสาเนี่ย <coughs> โทษครับใต้ดิน ใต้ดินจะเป็นท่อ หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับเดินไปหนึ่งนิ้วครึ่งใต้ดินแล้วครับ ระยะห่าง แต่ละเสาของสติงเกอร์นี่เพิ่นจะเอาสี่คูณสี่หมายความว่า จากเสาตัวนี้ไปเสาตัวนั้น กะสี่เมตร กลับไปหันกะสี่เมตรมานี่สี่เมตร มองผมยืนสี่เมตรจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เมตรนะครับผม ซึ่งใต้ดินจะฝัง ระบบ อ่าท่อสามทางโหลดสี่หุ่นโหลดสี่หุ่นก็เข้าใจง่ายว่าเอา สามารถเอาแป๊บตัวนี้ไปเสียบกับ ท่อสามทางได้ขึ้นมา ก็จะว่าเป็น หัวสติงเกอร์ซึ่งก็ใส่สติงเกอร์สี่หุ่นนะครับขนาดสี่หุ่นก็ใส่สี่หุ่นครับผม ลุงวันเพิ่นว่าท่อทำเนี่ยกำลังดีนะครับในการส่งน้ำ กะแล้วแต่พี่น้องจะไปดัดแปลงใส่เอาละครับนี่เป็น อีกส่วนหนึ่งระบบน้ำ นางผมนำเลียนระบบน้ำจากเกิดจากระบบน้ำธรรมชาติคือ เกิดจากนาฝนนะครับสอง ระบบส่งน้ำจากกรมชลประทานซึ่งบางบ้านอาจจะบ่มีแต่บ้านนี่เพิ่นมีนะครับ อ้างอิงจากบ้านนี้นะครับนี่ระบบที่เห็นพี่น้องเห็นโผล่ขึ้นมา สี่คูณสี่เหรอครับกว้างยาว สี่คูณสี่นะครับเป็นเสาเป็นเสา การให้น้ำก็จะเปิด เป็นเวลาถ้าหน้าฝนก็จะ แทบจะไม่ได้ให้นะครับหน้าฝน คือลดหย่อน การใส่ใจน้ำถ้าหน้าฝนฝนตกนะครับก็จะ บ่ได้ให้น้ำบ่อยนะครับ หน้าแล้งก็จะเป็นสองเทื่อนะครับระบบนี้จะให้ความสะดวกรวดเร็ว ต่างกับระบบธรรมชาติเพราะเขาต้องรอนะครับเนาะ อ่านี่พิกัดแรกเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพิกัดต่อไป ตามรับกันครับผมเอาใครขอสงสัยระบบน้ำพิกัดสองนะครับเนาะ พบกับพ่อแผนครับนี่แหละพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับที่เห็นหมุนอยู่คือระบบจ่ายน้ำโดยสปริงเกอร์นะครับเนาะ ซึ่งการให้ น้ำหน้าหญ้ามันจะมีหนึ่งจากธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ธรรมชาติก็คือฤดูฝนจากน้ำฝน
ครับครับ
นะครับถ้าต้องรอเนี่ยต้นฤดูฝนก็หมายความว่าฤดูฝนยังสิมีน้ำ
แมน
เข้ามาในหน้าหญ้าสอง จ่ายน้ำจาก การจ่ายน้ำจากกรมชลประทานซึ่งจะจ่ายมาทำ
น้ำคลอง
น้ำคลองใหญ่
ครับ
แล้วเข้าจังสี น้ำเข้ามาในฟาร์มเขาซึ่งใส่ระบบคลองน้อยบ่กลเข้ามาเนาะ
แมนครับ เขาคลองซอยเข้ามา
เออคลองซอยคือคลองซอยครับผม ซึ่งกับเขามาบางพื้นที่ก็จะใส่ เครื่องสูบน้ำเนาะครับเนาะสูบขึ้นบ่หรือยังไงแม่นบ่เออ
สูบซอยขึ้นมาใส่คลองน้อย
สูบซอยขึ้นมาครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นสี ผมสีผ้ายางไทยเนาะครับเนาะ อ่าซึ่ง ก็จะเป็นน้ำในเกษตรกรแถวนี้เขาได้ใส่คือใส่ระบบนี้เนาะครับเนาะหนึ่งธรรมชาติเนาะพึ่งพาธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ครับ
สองเมื่อหน้าแล้งก็มีน้ำคลองให้เขาเลือกใส่
ครับ
สามคือมนุษย์สร้างขึ้นเองก็คือนี่เนาะครับเนาะระบบบาดาลครับผม อืมนะครับ อ่ะสวัสดีครับพ่อสวัสดีเนาะครับเนาะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ข้อมูลก็คล้ายกันครับพ่ออ้วนสวนวังหันล่ะเนาะครับเนาะ
ครับรู้คุณหมอ
ครับเออสวนเข้ามา
ครับครับ
คือระบบ เจาะบาดาลลึกสิบสองเมตรนะครับเนาะเจาะบาดาลแล้วก็ใส่ปั๊มน้ำสองแรงสองนิ้วนะครับ แล้วก็เดินท่อสายเม่นมานี่ประมาณใต้ดินนี่ นิ้วครึ่งนะครับ
แม่น
นิ้วครึ่ง แล้วก็จะมีท่อสามทาง ซึ่งต่อเป็นเสาสปริงเกอร์ขึ้นมานี่คือโหลดสี่หุ่นก็คือสามารถใส่ท่อพลาสติกสี่หุ่นเสียบขึ้นมานะครับเนาะ แล้วก็จ่ายน้ำโดยระบบหัวสปริงเกอร์ก็ สี่หุ่นคือกันนะครับเนาะ
ครับ
ระบบ การติดตั้งสี่คูณสี่นะพ่อเนาะ
ครับ
ทุกทางนะครับสี่คูณสี่ซึ่งจะทำให้ กระจายน้ำได้ทั่วถึงแม่นบ่พ่อพอดีถ้าถ้าระบบสี่คูณสี่คือช่องละสี่นี่มันจะทั่วถึงนะครับเนาะ
ครับ
แม่นบ่พอดีมันครับผมนี่แหละครับ
อืม สี่เมตรคูณสี่เมตร
อ่าสี่เมตรคูณสี่เมตร จะกระจายน้ำได้ทั่วถึงดีได้พี่น้อง แล้วก็ปั๊มแรงประมาณสองแรงนี่ก็จะ ให้แรงดันน้ำได้สูงแม่นบ่พ่อประมาณนี้เนาะจังจะดีเนาะ
ครับ ครับครับ
อ่านี่แหละครับผม อ่าพ่อเพิ่นพักผ่อนอยู่ดีผมจะพายางชมขออนุญาตพ่อเพิ่นยางชมภายในสวนนะครับเนาะเดี๋ยวผมไปแล้วก็มีน้ำระบบ จ่ายน้ำจาก อ่าคลองใหญ่คลองทำจากกรมชลประทานมันส่งมาให้นะครับเนาะ
แม่นเพิ่นตัดที่ตัวมือนี่
แล้วก็ แม่นบ่
มือนี่เพิ่นตัดทำความสะอาด
เออเพิ่นตัดนั่นแหละครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ดอกเนาะขึ้นไปว่าไกลมาพอ
น้องนี่
อ่า นี่ก็จะใส่คลองย่อยเข้ามาในหน้าเฮาเนาะครับ
ครับ
เป็นคลองย่อยคือคลองซอย แล้วก็จังมาผันน้ำจากคลองซอยขึ้นมาใส่ หน้าหญ้าแต่ละทุกท่านเกษตรกร
ใส่ ใส่ให้หนาให้หนา
อืมครับผม อันนี้พี่น้องไปเบิ่งก่อนนะครับ นี่เด้อจะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งการ อ่าระบบสีทำขึ้นเองก็แล้วแต่พี่น้องสีใส่ย่ามใดมันสะดวกแก่เฮาเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
สะดวกแก่เฮาเพิ่นเปิดน้ำแห้งขึ้นเรื่อยครับนี่ก็เร่งเร่งน้ำได้เห็นบ่ครับ
ครับ
โอ้ดีครับแห้งขึ้นเด้อครับพี่น้อง ซึ่งเดี๋ยวเกินหัวข้อพี่น้องรับทราบก่อนการขอน้ำเฮานี่วงรอบนี่ไปลงทะเบียนไว้กับประธานกลุ่มน้ำแม่นบ่ครับ
ครับ
อ่าซึ่งไผจะลงมือใด
ใครจะลงมือใดไผจะเอาน้ำมือใดกลับไปลงไว้
ก็เตรียมกันไว้แบบว่าพ่อครับผมจะเอาก็บอกกันไว้ผมจะไปขอน้ำมือนี้เอาน้ำบ่จังซี่บอก
ครับ ครับครับ ครับ
ไปขอลงทะเบียนไว้
ลงทะเบียนไว้
อืม
มือใดเขาเสียว
ครับ ชั่วโมงหนึ่งกับแปดสิบบาท
ครับ
ถูกต้องบ่ครับ
ถูกต้อง
แปดสิบบาทซึ่งก็ ถ้าสู้ว่าภายในชั่วโมงหนึ่งเขาบ่พอน้ำเนาะก็สามารถไปขอเพิ่มเติม
เพิ่มเพิ่มได้
ขยายเวลาได้เนาะครับเนาะโอ้ชั่วโมงละแปดสิบบาทนั่นเป็นน้ำจาก
ครับ โมงแปดสิบ
กรมชลประทานเนาะ
ครับ
ถ้าถึงเวลาเพิ่นปิดเลยบ่ถ้าชั่วโมงหนึ่งเพิ่นปิด
ครับครับมันก็บ่ถึงเป็นชั่วโมงครับอย่างสูงสุดกะ มือหนึ่งนี่สิบชั่วโมงเพราะว่าเรานับกัน
เพิ่น
เอานับกันอยู่สองคน
อ๋อ เฉลี่ยเพิ่นจ่ายมาสิบชั่วโมงอยู่
ครับ
อ่าแต่เขาต้องไปลงทะเบียนไว้ตามที่บอกคือไปศูนย์ประทานน้ำ
แม่นครับ
หลักก็ลงทะเบียนขอน้ำว่าเสียวมือไหน
ครับ
เดือนหนึงเพิ่นให้เขาจักเทื่อ
ก็แล้วก็ขึ้นอยู่กับเฮาเฮาเสียว
บ่บ่ได้จำกัด
บ่ได้จำกัด
อ๋อ
เฮาเสียวเดือนหนึ่งสามเที่ยก็ได้
ครับผมครับผม
สิบมือต่อครั้ง
ก็ได้นะครับอืมนี่แหละเดี๋ยว
ก็ได้ แต่ว่าส่วนมากก็สิบมือต่อครั้งนะ
สิบมือต่อครั้ง
แม่น
กับเดือนหนึ่งกับประมาณสามเทื่ออ่าเฉลี่ยสามเทื่อ
สามเที่ย เที่ย
นี่แหละครับการเร่งน้ำมันก็จะเร่งให้ได้พี่น้องนี่แหละประมาณแต่ว่าต้องอยู่ในพิกัดสี่คูณสี่กำลังดี
ครับ
เนาะ คือเสาแต่ละเสาเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะสี่คูณสี่ระบบการให้น้ำจะทั่วถึงนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
อ่าผมขออนุญาตย่างไปแนะนำภายในสวนนะครับเด้อ
ยังนะครับ
ครับผมนะครับเด้อ พิกัดที่สองพี่น้องได้รับชม ใส่ระบบเดียวกันเนาะไม่ค่อยแตกต่างกัน
ครับครับ
การน้ำนี่นะครับเป็นน้ำระบบธรรมชาติเนี่ยก็คือน้ำฝนแล้วก็ระบบจาก คนผลิตขึ้นเองนี่แหละครับ เนาะพี่น้องเห็นน้ำหมุนอยู่นี่คือเพิ่นจ่ายน้ำ จากฝนเขาก็จะให้ลดหย่อนลงมาเนี่ยเนาะบ่ค่อยได้ให้หลาย ครับผม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเสาหนึ่งนี่นะครับเสาแรกแล้วก็เสาที่สองเสาที่สามเสาที่สี่ นี่เพิ่นเอาดูดเนาะตัวเอาจำลองเอาเสาหนึ่งกันครับสี่นะครับสี่ สี่นะครับ เป็นท่อสี่หุ่นเหมือนกันแหละครับ ข้างล่างเป็นโหลดสี่หุ่นคือสามารถเอาสี่หุ่นเสียบ ตัวนี้ได้เป็นสามทางนะครับใต้ดินท่อเมนนี่ ท่อเมนนิ้วครึ่งนะครับใต้ดินเป็นท่อเมนไงนิ้วครึ่งนะครับ เสียบขึ้นมาแล้วก็มาใส่ระบบสปริงเกอร์สี่หุ่นนะครับ เพื่อเป็นตัว กระจายน้ำจากก็จะได้รูปลักษณ์ออกมาแบบนั้นครับผมนี่ละใครขอสงสัย ซึ่งการให้การใช้อุปกรณ์แต่ละฟาร์มนี่ก็บ่แตกต่างกันนะครับเด้อก็ประมาณนี้แหละครับ ขั้นแรกพี่น้องต้องมีระบบน้ำถ้าสร้างกันเองโทษครับ คือ <coughs> เจาะบาดาล ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับพื้นที่บาดาลมันก็แล้วแต่พื้นที่ บางพื้นที่ก็จะเจาะลึกแน่นะครับแต่ว่าแถวบ้านเพิ่นนี่มันอยู่ใกล้แม่น้ำกว้าง ซึ่งระบบการอุ้มน้ำใต้ดินจะดีนะครับเพิ่นเจาะประมาณ ลึกสิบสองเมตรครับผม นะครับ อ่าระบบที่ว่าให้น้ำทั่วถึงนี่เบื้องพี่น้องคันระบบ อ่าสี่คูณสี่มันจะถึงพอดีเพิ่นว่าวงวงรอบการจ่ายน้ำมันจะดีนะครับ นี่แหละครับแต่ละสวนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องอีก อยู่หรอครับถัดต่อไปอยู่นะครับเนาะ เออพี่น้องนะเบื้องนี่คือกันครับเสาครับว่าได้เปิดใช้งานครับผม เป็นเสาสี่คูณสี่แหละครับติดตั้งไว้เนาะครับผม พี่น้องได้เห็นแล้วเนาะบ้านนี้สิพ่อเพิ่นสรุป ค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับ
ของการซื้ออุปกรณ์รวมทั้งปั๊มน้ำบ่
ตั้งแต่ปั๊มน้ำมันก็ประมาณหมื่นสองหมื่นสามนี่ต่อไร่
อ่า ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อไร่
แม่น
ถ้าพี่น้องไม่ต้องตกใจเพราะมันเฮ็ดเทื่อเดียว
เฮ็ดเที่ยเดียว
ครับ
เฮ็ดแล้วก็แล้วไปเลย
อ่าพอท่อพาสลอนความทนบ่ต้องห่วงครับอยู่ใต้ดินก็ยัง
ครับ
อยู่ได้หลายปีครับ
คันบ่ไปเหยีย บักจกซับแตก
อ่าถ้าปั๊มน้ำนี่ก็บ่ค่อยเสียแม่นบ่
บ่ครับบ่ค่อยเสีย
เนาะ
ครับ
พอเฮาบ่ได้เปิดทางวันอยู่แล้วเนาะ
เปิดไปแนวก็ปิด
อืมครับผมประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ครับ
ต่อไรต่อไรหนึ่งนะครับ
ต่อ ต่ออะไร
ค่าใช้จ่ายรวมทั้งปั๊มน้ำทั้งการทอเขาต่อเองหมดเลยจ้างสร้างมาทอ
ครับ ต่อเองครับ
มันมันกับบ่ยากครับเพิ่งผม
ต่อเอง
ส่วนมากเฮ็ดเป็นนะครับมันง่ายมากเลยนะครับตัวนี้การทอทอน้ำนะครับเนาะบ่คืองานเหล็กงานหยังนะครับ
แม่นครับ
แค่เขาซื้ออุปกรณ์ให้มันถูกซื่อ
แม่นซื้อก็ซื้อมาแตอุบลพุ่นละ
ๆอ่า ให้มันถูกต้องตามขบวนการมันก็บ่ยากเนาะ
แม่นครับ
นำมาสูบกับใส่กาว
ใส่กาวแล้วก็
กาวท่าทอพาสลอน
แล้วก็ทาวัตลอน
แล้วก็สูบเข่าสูบเข่ากับ ทิ้งไว้แน่เนาะอย่าเพิ่งเปิดใส่น้ำเลยเพราะมันจะรุดนะครับ อ่าการเดินท่อเมียนก็เดินไปจนสุดแถวไอ้ หน้าหยาเขาเล่นบ่
ครับ
สุดเขาว่าไร่หนึงก็เดินไปสุดไร่หนึง
โอเคนะไป
เออว่ามันหยังครับเขาก็เดินไปสุดไร่หนึงคือกัน
ครับ
อ่า ก็เสียบระยะไปสี่เมตรสี่เมตรเนาะครับเนาะ
สี่เมตรสี่เมตร
ซึ่งวางท่อเมียนกับสี่เมตรคือกัน
แม่นครับ
อ่าหมายความว่าถ้ามันยาวไปสี่เนาะท่อเมียนเนาะครับเนาะ
ครับ
ทัดต่อไปต้องเป็นสี่เมตรสี่เมตรเลี้ยงให้มันลงตัว
ครับ
คาดเคลื่อนไม่แน่ก็ได้เพราะว่ามันบ่แม่นเฮ็ด
เอาไปเนี่ยเล็กน้อยก็บ่เป็นหยัง
เออบ่แม่นเฮ็ดตึกเฮ็ดหยังนะครับ <laughs> คล้ายๆว่ามันว่าวิศวกรมาว่างเปลี่ยนแชร์ว่าให้มันลงตัวจังซี่
อืม ครับ
เนาะพอเนาะ
ครับ
โอเคครับโอเค อ๋อนี่แหละพิกัดนี่ ขอบคุณพ่อแผนเนาะ
ครับผม
ต่อไปผมจะพาพี่น้องย่างชมระบบ ว่าน้ำคลอง
ครับ
ชัดขึ้นไปข้างบนแม่นบ่ครับ
แม่นครับขี่รถไปจุดคลองเลย ตำคลองตึงเลย
อ๋อ ครับผมครับผมครับผม
นี่ขี่ไปไปนี่ไปตำคลองตึงเลยนะ วันนี้ก็สิมีคลอง
คลองใหญ่มีบ่ให้เขาเห็นบ่
นี่ครับนี่คลองใหญ่นี่
อ่าได้อ้างอิงพี่น้องเบิ่งเนาะ
คลองใหญ่กับไปแล้วมันก็นี่
อ๋อน้ำน้ำสวนเขามีบ่เขามัน
นี่เลย
อ๋อครับผมครับเอาพี่การนี่ขอบคุณพ่อแผนหลายๆมองทุกมองกับเทคนิคคล้ายๆกันเนาะการแนะนำครับผม
ครับผม โมเรียนกันหรอก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวตามมองต่อไปครับผมขอบคุณหลายๆครับผม มานี่แหละครับที่พี่น้องเห็นคือคลอง ส่งน้ำ ระบบ อ่าที่ทางกรมชลประทานเพิ่นส่งมาให้นะครับซึ่งจะ เป็นคลองใหญ่แบบนี้นะครับทัดเขาไปเฮ็ดหน้าหญ้าพี่น้อง นะครับซึ่งก็ใช้ระบบน้ำ ทั้งระบบ ผลิตขึ้นเองคือระบบเจาะบาดาลนะครับนี่คือระบบ น้ำจากธรรมชาติ ซึ่งก็เสียค่าใช้จ่ายชั่วโมงละแปดสิบบาทนะครับ ซึ่งไปลงทะเบียนไว้น้ำกลุ่มประธานน้ำ นะครับ เพิ่นก็จะจ่ายน้ำออกมานัดแนะพี่น้อง สวนใกล้เคียงว่าจะเอาน้ำบ่นะครับก็จะไปขอ อ่าชั่วโมงละแปดสิบถ้าสวนได้เอาก็จะ เฉลี่ยกันนะครับเอาสามสวนกระหารไปสามส่วนสี่ส่วน สี่สวนกับสี่ส่วนนะครับนี่เนาะพี่น้องเห็นคลองมันจะส่งมาจังสี่แหละครับ ส่งเง่าไปทั่วถึงเขตที่พี่น้องเขา ทำการเกษตร หน้าหญ้าเนาะครับผม ต่อไปสิพาพี่น้องย่างชม ภายในสวนหญ้าว่าเพิ่นทรงจังใดนะครับผมติดตามนะผมครับผม <coughs> โทษได้ครับนี่ก็เป็นหน้าหญ้า มีทั้งระบบ ติดตั้ง เจาะบาดาลที่ผมแนะนำ แล้วก็ระบบอาศัยน้ำ จากธรรมชาติก็คือรอฝนตก ฝนตกนี่มันก็ต้องรออยู่แล้วล่ะครับเพราะว่ามันจะเป็น ฤดูกาลฝนก็จะลดค่าใช้จ่าย ด้านน้ำเนี่ยนะครับนี่สวนนี่ก็ใช้ระบบ ทุกสวน จะมีระบบสปริงเกอร์รองรับหน้าแล้งไว้เนาะครับ ที่พี่น้องเห็นก็คือเจาะบาดาลนะครับ เพื่อ ประสบ ภัยพิบัติหน้าแล้ง นะครับหน้าแล้ง ซึ่งกับมันประสบภัยพิบัติครับหน้าแล้งมันต้องเจออยู่แล้วทุกสวนทุก อย่างที่ทำการเกษตรนี่แหละครับที่ผมแนะนำเป็นข้อชิปก็คือ อ่านี่แหละครับต่อ ระบบน้ำโดยท่อ พี วี ซี ปั๊มน้ำสูบขึ้นมานะครับ ซึ่งผมก็แนะนำไปแล้วนะครับการ ขั้นตอนการเฮ็ดการหยังนะครับ นี่แหละครับ ขั้นตอนการผลิตระบบส่งน้ำโดยสปริงเกอร์ การพี่น้องได้รับเปิดหัวชีพรับทราบไปแล้วนะครับนี่แหละครับจะเฮ็ดสำรองไว้กัน ทุกสวนนะครับตรงนี้สำรองนะครับเนาะสำรองไว้เพราะว่า หน้าแล้งต้องได้ใส่นะครับแล้วก็รวดเร็วทันใจนะครับ นี่แหละครับผมราคาใช้จ่ายส่วนนี้ต้องเสียเองนะครับ นะครับผมติดตั้ง ในสวนในฟาร์มของแต่ละท่านนะครับ ระบบน้ำมันก็จะต้องมีได้ละมาเป็นสามทางที่ผมแนะนำคือระบบ น้ำฝนนะครับซึ่งก็จะมีปีละครั้ง แล้วแต่ปีนะครับปีใดฝนตกดีก็จะ พี่น้องเกษตรกรจะก็บ่ค่อยได้เปลืองค่าน้ำปานใดครับ นี่นะครับผมตามครับย้อนแสงเลยนะครับเด้อขออภัยพี่น้อง ผมมาถ่ายช่วงนี้มันค่ำครับ พอเขาจะถ่ายลงมามันจะบ่บ่เห็นคลองน้ำ ด้านนั้นนะครับผม อ่ะบรรยากาศเถียงนาหน่อยครับพี่น้องนี่คือระบบ คลองซอยคลองย่อย ก็จะ พันน้ำจาก อ่า ทอเมียนใหญ่คือทอ ปูนที่เพิ่นเฮ็ดกรมชลประทานเพิ่นเดิน เมียนใหญ่ ที่จ่ายน้ำมาให้เนาะอ่า แล้วก็จะมาซอยพี่น้องเกษตรกรต้องมาเฮ็ดเองนะครับนี่คือคลองน้อย เข้ามาในนานะครับผม เพื่อใส่ในการ อ่าบำรุงรักษาพืชพันธุ์ทางด้านการเกษตรคือนาหญ้านะครับเนาะ นี่แหละที่เป็นคลองแล้วก็ ใส่เครื่องสูบน้ำแล้วแต่หม่องเครื่องสูบน้ำนะครับสูบเข้าไป นะครับ ในหน้าหญ้า นะครับสูบสูบน้ำเข้าไปนะเครื่องสูบน้ำน้อยอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือบางสวนถ้าเป็นที่ลุ่มเนี่ย เพิ่นจะกลคลองเข้าไปภายในหน้าหญ้าเลยก็มีคือกันคือบ่ต้องสูบนะครับ ใส่ระบบว่าพื้นที่ราบเนี่ยก็จะกลนะครับแต่ส่วนมากจะใส่เป็นระบบ สูบเอาครับเครื่องสูบน้ำน้อยสูบผมถามแล้วนะครับสูบเข้าไปค้างไว้หน้าหญ้าเลยนะครับผม ชั่วโมงกันละแปดสิบบาทแหละครับ หารกันนะครับไปขอแล้วก็ ส่วนมือนี่ใส่อยู่ แจ็คเจ้าก็หารกันค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะ อ่ะตามกันเรื่อยๆครับผม นะต่อไปเข้ามาเบิ่งระบบ คลองซอยย่อยเข้ามาภายใน หน้าหญ้านะครับเนาะ ตาที่ส่วนมากเพิ่นก็เจาะเป็นบาดาลไว้แล้วครับเตรียมนี่คือคลองนะครับคลองย่อย เชื่อมโยงจากจากที่ผมไปถ่ายมาด้านบนนะครับพอมันย้อนแสงผมเลยกลับมาเริ่มต้นนี่ ให้พี่น้องรับชมครับ นี่ครับเป็นคลองน้ำจากต่อจากคลองใหญ่มากนะครับเป็นคลองซอย คลองย่อยนะครับ ก็จะเดินมาเรียบเชียงมาตาม หน้ายางพี่น้องเกษตรกรก็จะใส่เครื่อง สูบน้ำนะครับ สูบพันเข้าไปภายในหน้าหญ้านะครับ เอาง่ายคือตั้งเครื่องสูบน้ำไว้มอง ขั้นหน้ามัน นะครับเป็นขั้นหน้าอยู่นี่จังซี่ ตั้งไว้นี้นะครับ อยากจุดเอาแล้วก็พันน้ำ จากตรงนี้ขึ้นไปใส่หน้าหญ้านะครับชัดเจนนะครับเนาะทุกหม่องที่เฮ็ดแทบเพื่อกันนะครับ ตามครับยางครับ ตาตัวนี้ก็ยังใส่ระบบ จ่ายน้ำจาก ฝีมือคนเฮ็ดขึ้นคือจอบาดาลนะครับก็เป็นสปริงเกอร์ ตั้งเรียงไร่ทั้งที่พี่น้องเห็นนะครับ สี่คูณสี่ครับการกระจายน้ำ จะทั่วถึงได้ดีนะครับเป็นเทคนิคดีๆนะครับเด้อ เกินนี้เพิ่นกะวานบ่ค่อยทั่วถึงนะครับ นะครับผม ตามครับ แปลงนี้ตัดเจียวไปแน่แล้วนะครับ ก็จะเริ่มปรุงขึ้นมาต่อไปพี่น้องก็จะได้ ตัดขายในวงรอบ เดือนหนึ่งสองครั้งนะครับ เดี๋ยวหนึ่งตัดสองเทือกับสีผ่ามือเนาะครับเนาะเฉลี่ยเป็นสีผ่ามือ ครับนี่แหละครับระบบ รุ่นก็เริ่มใหญ่ครับช่วงนี้หน้าฝนจะงามการให้น้ำจะบ่อยๆนะครับ อันนี้เฮ็ดเพื่อไว้หน้าแล้งครับสติกเกอร์ หน้าแรงหน้าหนาวฝนไม่ค่อยตกจังซี่แหละครับ เห็นเสาแล้วแม่นเสาสติงเกอร์เบิดนะครับที่พูดขึ้นมานะครับ ครับเด้อพี่น้องรับชมครับ สุดลูกหูลูกตา ที่มาของรายได้รายได้หูแล้วเนาะครับเนาะมือละ ไต่ระดับจากห้าร้อยถึง หนึ่งพัน สองพัน บาท ซึ่งก็สร้างรายได้พี่น้องเกษตรกรได้ดีเพราะว่าทุกมื้อนี้ การเกษตรเชิงเลี้ยงสัตว์มันจะกว้างเปิดกว้างการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ แพะ ไก่ก็ยังกินนะครับไก่พันไข่ เพิ่นไปสับละเอียดเลยไก่พันไข่ก็สามารถกินได้ครับ แล้วก็ตามสวนสัตว์ต่างๆนะครับที่ผมเคยถ่ายทอดพี่น้องรับชมนะครับเนาะ นี่ครับเขียนเขียว จะอุ้ม บรรยากาศสดชื่น นะครับแล้วก็เป็น ที่มาของรายได้ที่พี่น้องเห็นคือรถอีแต๊กเพิ่น เอาให้จะสูบน้ำขึ้นไปนะครับเด้อ สีนะครับมันจะสูบเข้าไปในแปลงหญ้าของเพิ่นนะครับ นี่ก็เป็นคลอง ซอยเข้ามาภายใน นาหญ้านะครับ เป็นวิถีชีวิตเป็น วงจรของการให้น้ำที่พี่น้องขอมา หวังว่าสิได้ความชัดเจนจากคลิปนี้ บ่หน่อยก็มากนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องสงสัย ตอนเปิดหัวคลิปลุงอ้วนเพิ่น ให้เบอร์โทรไว้สอบถามรายละเอียดการติดติดตั้งน้ำมื้อนี้คือ เน้นสาระเรื่องระบบวงจรน้ำมีมาสามทางคือ จากทางธรรมชาตินะครับ ซึ่งจากแม่น้ำก็ถือเป็นจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ระบบที่คนผลิตคิดค้นขึ้นเองก็คือระบบเจาะบาดาลใส่สปริงเกอร์ แบบนี้นะครับให้พี่น้องเลือก เป็นแนวทางเพราะพื้นที่แต่ละหม่องมันจะบ่คือกัน ในการ มีน้ำนะครับ ซึ่งแถวนี้มันจะเจาะถึงไว้เพราะมันแม่น้ำกว้างแม่น้ำกว้างนะครับซึ่งค่อย ให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้จ่ายอยู่แถวนี้ นะครับ มีหยังอยากฮู้ เกี่ยวกับเรื่องการเกษตร นะครับที่ผมถ่ายทอดลงมีข้อสงสัยหยัง พี่น้องสอบถามเข้ามาได้ถ้าผมสามารถนำเสนอได้ ผมจะ ค้นคว้าแล้วก็หามาพี่น้องรับชมจนได้นะครับเนาะ อันนี้เหนื่อยเวลาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับ พอกันไหมคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอบคุณครับสงสัยหยังสอบถามเข้ามาอย่าลืมครับมาติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับเด้อ พอกันไหมคลิปต่อไปสวัสดีครับผม